Attention please. This train is for Bang Wa.
รถเยอะเลย วันนี้เช้าวันพฤหัสยังไม่8 โมงนะ ไปเราไปเดินแถวบางรักกันนะ ที่นี่คือสะพานตากสิน มองไปทางนี้เห็นวัด ยานนาวา เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา รถติดเยอะแยะเลย โรงเรียนยังปิดเทอม แต่ว่าย่ามาเดินได้เพราะว่าหลาน อยู่กับพี่เลี้ยงหนีหลานมาเที่ยว <laughs> นี่ไปบางหว้าไปบางหว้า ดูรถดูรถ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่ Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the waiting zone. ขอบคุณค่ะ Attention. While you and extra personal care, please take extra care of elderly passengers and children. Thank you.
ผู้คนมากมายเลย นี่คือสภาพบนสะพาน
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ตากสิน
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
โอ้แน่นเลย ผู้โดยสารแน่นเลยสถานีนี้แน่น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  คนไปทำงานเนาะแน่นเลยค่ะ ถ้าไปบางหว้า ก็อยู่ในชานชาลาเดียวกัน โอ้รถติดรถติดรถติดรถเยอะเลยรถเยอะเลย รถเยอะเลย แล้วก็เป็นสถานีที่ รถยนต์ใกล้กับรถไฟฟ้ามาก นี่เขาจะมีป้าย stop stop here stop here stop stop กลับกลับ stop กลับ stop กลับมาดูบรรยากาศสถานีรถไฟฟ้า อุ้ยนี่ไงเรืออยู่ข้างล่างนู่น นี่คือสะพานตากสินสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินยามเช้ารถติด คนเยอะ ผู้คนมากมายเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศไปก่อนนะ เดี๋ยวพาเดินข้างล่าง ไปดูสะพานตากสินกับสภาพรถวิ่งกันพึบพับพึบพับ มาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้ว
การแห่งชาติ
ภาพสวยสวยภาพสวยสวย
กรุณาเข้าแถวรอ
17ใช่ไหม รถเยอะเลยค่ะพี่น้อง ถ้าฝั่งนี้ก็จะเห็น วัดยานนาวา นี่วัดยานนาวา กับใกล้กับถนนมากเลยค่ะ สร้างคู่กับถนนเลยทีเดียวเชียว ดูการจราจรนะคะ ดูรถยามเช้า ถ้าฝนไม่ตกก็ยังพอไหวดูตึกสวยๆ ตึกนี้กำลังเริ่มได้รับการบูรณะแล้วล่ะเขาขัดสีขัดดำๆออกแล้ว นะ เหมือนกับว่า เคยอ่านข่าวเจอว่าตึกใหญ่เนี่ย มีปัญหาเรื่องการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ ยังไม่ได้สร้างสักทีไม่ได้ต่อสวยงามมากเลย นะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ไม่ได้ริมไม่ได้ริม ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือวัดนี่วัด ตัวนี้ก็จะเห็นวัดนะ วัดนี่ไง